ค่ะ
ยังอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามครับคุณผู้ชมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดโครงการวิจัยต่อลมหายใจสุดท้ายให้ชุมชนคนดีหม้อ
คนตีหม้อ
คนตีหม้อมหาวิทยาลัยการพัฒนาเชิงพื้นที่ขับเคลื่อนทุนวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ชุมชนบ้านหม้อครับ ชาวบ้านหม้อหมู่ที่ 11 ตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามซึ่งอพยพมาจากจังหวัดนครราชสีมาครับเพิ่นมาตั้งถิ่นฐานริมหนองเลิงเพ่น โดยได้นำภูมิปัญญาพื้นบ้านด้านเครื่องปั้นดินเผาดั้งเดิมนี่แหละครับ
ค่ะ
มาประยุกต์ใช้จนเกิดเป็นอาชีพช่างตีหม้อครับ
ค่ะ
โอ้ช่างตีหม้อเป็นอายุเกือบ200ปีแล้วเด้พี่ยา
เฮ็ดมาแต่รุ่นต่อรุ่นเนาะค่ะ
แม่นครับเป็นวิถีชีวิตชุมชนบ้านหม้อที่มีการเปลี่ยนแปลงจากสังคมชนบทเป็นกึ่งเมืองครับคาดว่าก็สิกลายเป็นสังคมเมืองอย่างสมบูรณ์ในอีก 5-10 ปีข้างหน้า
ค่ะ
เพราะว่าพื้นที่นี้ติดกับเขตเทศบาลเมืองและอยู่ในเขตการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองของกรมทางหลวง ปัจจัยเหล่านี้ครับส่งผลให้เป็นผลกระทบเชิงลบกับอาชีพช่างตีหม้อเอิ้นได้ว่าถึงขั้นวิกฤตและอาจที่สูญหายไปได้ ปัจจุบันนี้ครับมีผู้ประกอบอาชีพช่างตีหม้อนี่15ครัวเรือนเลยพี่ยา
อ๋อค่ะ
จากทั้งหมด825หลังคาเรือนนี่แหละครับคิดเป็นร้อยละ18อายุหลายกว่า45ปีขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งแต่ละครอบครัวนี่มีกำลังการผลิตเป็นการผลิตเผา2เตาต่อเดือนต่อหลังคาเรือน
ค่ะ
กำไรจากการขายนี่ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือนครับ
ถือว่าหลายนะ
หลายอยู่พอได้อยู่เนาะ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าก็เป็นช่างรุ่นสุดท้ายแล้วของลูกหลานและก็แต่ละครอบครัวนี่รวมทั้งสมาชิกในชุมชนที่มีความต้องการสืบทอดภูมิปัญญาเครื่องปั้นดินเผาครับ
โอ้ยบางทีเห็นเพิ่นร่อนดินเนาะค่ะเพิ่นร่อนดินเตรียมสิเฮ็ด
โอ้ ครับ
โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ค่ะก็ได้จัดโครงการต่อลมหายใจสุดท้ายให้ชุมชนคนตีหม้อจังหวัดมหาสารคามให้เกิดมูลค่าสร้างรายได้แก่เศรษฐกิจฐานรากของชุมชนและในมิติคุณค่ากลายเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติเนาะค่ะในฐานะของมรดกทางวัฒนธรรมของโลกและเพื่อให้เกิดการพัฒนาพื้นที่โดยองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยภายใต้กรอบการวิจัย มหาวิทยาลัยกับการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนการพัฒนาที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ครับ
โอ้ เพิ่นทุบๆ ดิน
เฮ็ดยากอยู่เด้เนาะ
โอ้ ค่ะ
เบิ่งแล้วเด้ครับ
ปัจจุบันก็เหลือเพียง 18 ครอบครัว ครัวเรือนในการปั้นหม้อนะคะ
ครับ
จั่งใดก็ซ่อยกันสืบสานไว้